เกือบครับ ทีมงาน โอ้โหโอ้ครับ จมครับขนาดบ่มีน้ำล่มครับ กับสายแรงเฮา เอิด เอ้ย แรงแรงแรง อ๋อดินบวมหมดครับ บวมมาเลยครับ แล้วบ่เนาะมือนี้คือเป็นแนวนี้เนาะ เอาวนเข้าไปหำ เอาสายแรงเอาเข้าไป บ่จมมือนี้เพิ่นบ่ยอมครับผมเบิ่งแล้วรถแต่งเฮา โอ้สุดยอด เพิ่นสิเอาจนเพิ่นจมหมู่ละผมเบิ่งเสีย กับงาน ปรับดันคือเก่านะครับเป็นงาน ไทยว่านครับ แต่ว่างานนี้คือปรับก่อนครับ เอ้ยสายลั่นสายลั่น หลังจากมันจมกะ สายแรงเขากะคือว่าล่ะครับผู้ขับขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปนอนเว้นล่ะ บ่ได้เพิ่นว่ารถจมรถจม สายแรง งานนี้ สงสัยเครื่องพ่นเข้าเป็นหมันครับเพราะว่างานนี้ยัง ปรับอยู่ครับนี่ครับ เป็นงานไถพ่นเนาะ แม่นเพิ่นไถปั่นแล้วแล้วก็คือพ่นครับ แต่ อันนี้คือยังปรับดันอยู่ก็เลย เครื่องพ่นก็เลยยังบ่ได้พ่นครับ อ๋อฝากติดตามด้วยครับ งานนี้อีกยาวไกลครับเพื่อปรับให้มันได้ระดับเนาะ ฝากติดตามด้วยครับผมช่องบ่าวดงอินดี้ครับ เอาครับหลังจาก ปรับแล้วแล้วก็ไถเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายกว่าแล้วครับบ่ายสองครับ แดดครับผม เอามาชมผลงานกันครับหลังจากดันปั๊บเรียบร้อยเนาะครับตอนนี้ครับ นี่ครับ คะน้านี่ก็ยู่เห็ดให้เพื่อนใหม่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นแปลงที่ ว่านแล้วก็ปั้นแล้วนะครับที่ตอนนา เขาปรับดันใหม่นะครับ รถสายแรงเขาก็ กำลังปั้นครับ นี่แหละครับดูดีครับบานเนี่ย นากับเสมอครับ แต่ก็คือว่าเราเพื่อสิแล้วครับผม ถึงครับแปลงนี้ก็ได้ โอ้สาลันนั่นก็ อ๋อไปเบิ่งคนดู กำลังเก็บงานครับตอนนี้ครับ เออ เทอร์โบเฮาสาแรงครับ คักครับเจ้าของนาเนาะเห็นคักแล้วผมเนาะ มาดูโดยรวมเนาะ บรรยากาศโดยรวมครับ ดูบรรยากาศรอบๆโดยรวมนะครับ อ่าสรุปแล้วก็คือเจ้าครับ รอเข้าขึ้นครับบ้านนะครับ ส่วนให้นี่ก็กำลังถ่ายอีกครับ ถ่ายเพื่อสิรอการปั่น เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เป็นผลสำเร็จครับ สวยงามครับผมหลังจากแล้วล่ะ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วเนาะครับ เพราะว่าดูดีแล้วครับ สวยงามแล้ว นี่ก็ได้ อ๋อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ